إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบและพี่น้องที่รักขอรับต้อนรับเข้าสู่ยาตีมรับอรุณครับอรุณรุ่งอิสลามฟัจรุนอิสลามฟัจรุนคอย ขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงประวิงลมหายใจของเรานะครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับท่านผู้ชมที่รักครับวันนี้เรายังมีลมหายใจ วันนี้เรายังมีโอกาสที่ได้สดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมตตาความเมตตาที่พระองค์ทรงให้เช่นกันครับพี่น้องครับ อัลลอฮ์ได้ทรงจำกัดความสำเร็จของมนุษย์ไว้อยู่ในคำสั่งของพระองค์นะครับแล้วก็แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ได้ทรงชี้นำแนวทางให้กับเรานะครับบรรดาบุคคล ที่เป็นตัวอย่างอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยนั่นก็คือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งแน่นอนครับพี่น้องครับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นอยู่ในประวัติศาสตร์ในหน้าประวัติศาสตร์ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้กล่าวไว้ในยาวามุลกะลีมนะครับหรือคำกล่าวคุตบะห์ของท่าน ที่มีใจความครับส่วนหนึ่งก็คือว่าอัฮซะนุกิสซะฮาซัลกุรอานนะครับเรื่องราวที่ดีที่สุดที่ถูกกล่าวไว้ในแง่ของประวัติศาสตร์นั่นก็คือเรื่องราวที่ถูกกล่าวไว้อัลกุรอานครับเช่นกันครับวันนี้เรื่องหนึ่งที่ ทำให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยท่านนบีอย่างไรนะครับวันนี้เราพูดคุยกันพี่น้องครับเรื่องของการอิสเราะห์มิรอจนะครับหรือจะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราพบกับอาจารย์อาลีสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ
พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาห์นะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอามาลินามะยะฮดิฮิลลาฮูฟะลามุฎิลละละฮ์วะมันยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิม อะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะ อะลาวะอินนะอัห์ซันัลหะดีซิกิตาบุลลอฮิอัซซะวะญัลวะค็อยรัลฮัจญ์ฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะซัลลัม วะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะอินนะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินดอลาละฮ์วะกุลดอลาละตินฟินนาร์ อิควานุฟิดดีนอะซะกุมุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอาจารย์อบูบักรครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
เรื่องของอัลอิสรอ วัลมิอราจ คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เราได้เห็นถึงความสามารถของพระองค์
ครับ
อัลอิสรอแปลว่าการเดินทางในชั่วพริบตา
อืมครับผม
จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
ซึ่งอิสรอนี้ คือการเดินทางจากมักกะฮ์
ครับ
ไปที่ปาเลสไตน์
อืมครับผม
ไปที่บัยตุลมักดิส
ครับ
ไปที่มัสยิด
อัล
อัลอักซอ
ซอครับผม
นะครับซึ่งมัสยิดอักซอเนี่ยคือกิบละตุลอูลา
อืมครับผม
เป็นกิบละแรก เป็น พื้นที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บารอกะห์
มาชาอัลลอฮ์ให้ความจำเริญนะ
บารอกะห์คือความจำเริญ
ครับผม
ความจำเริญเนี่ย อธิบายกันไปหลายครั้งแล้วอาจารย์
ครับผม
ละหมาด ที่บ้าน
ครับ
ได้เท่าเดียว
ได้ นะ
ได้เท่าเดียวละหมาดที่บ้านละหมาดฟัรดูเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
แต่พอไปละหมาดที่มัสยิด
โอ้โฮ25ถึง 27
ได้ 25 ถึง
ครับ
27นั่นคือไปละหมาดญะมาอะห์รวมกันที่
ที่มัสยิด
มัสยิด
ครับผม
ไอความจำเริญเนี่ยมันคือมัสยิด
ครับ
เพราะว่าถ้าละหมาดที่บ้านเนี่ยมันแค่
อืมเท่าเดียว
มันผลบุญแค่เท่าเดียว
ครับผม
ถ้าเปรียบ ผลบุญกับเงิน
ครับผม
ไป ละหมาดที่มัสยิดได้25 บาท
ครับ
ถึง27 บาท
ครับผม
และก็ ถึงเท่าไหร่
อืม
แล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้
เกิน ถึงที่พระองค์ทรงประสงค์กับบ่าวของพระองค์นะครับ
ใช่
ครับผม
แต่ว่าที่รู้ๆก็คือมันเพิ่มแน่นอน
ใช่
แต่ละหมาดที่บ้าน
ครับ
ได้บาทเดียว
ครับ
ได้บาทเดียว
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าที่มัสยิดนั้นมีความจำเริญกว่าที่
ครับ บ่า
บ้าน
ครับผม
เช่นเดียวกัน
ครับ
เราละหมาดที่มัสยิดที่บ้านเรากับละหมาดที่มัสยิดนบวี
ครับอืม
ที่มะดีนะห์
ครับผมอาจารย์
นะครับ ก็ต่างกัน
ครับ
ผลบุญได้รับต่างกัน
ครับ
ละหมาดที่ มักกะห์
ครับ
มัสยิดฮารอม
อืมอัลฮัมดุลิลละฮ์
ก็ได้ผลบุญ มากกว่าละหมาดที่มัสยิดนบวีอีก
แตกต่าง แตกต่างไปอย่างมากเลย
แตกต่างกันมาอีก
ครับผม
นั่นคือความจำเริญ
ครับผม
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ทรงประทานให้
ทรงประทานให้
ครับผม
เช่นเดียวกับมัสยิดอักซอและรอบๆมัสยิดอักซอ
อืมไม่ใช่เฉพาะแต่มัสยิดอักศออย่างเดียวนะแต่วัดบริเวณ
รอบๆอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ใน
รอบทั้งหมดนะฮะ ครับผม ครับ
สุเราะห์ อัลอิสรา
ครับผม
อันนี้ก็คือสุเราะห์ที่มัน
ครับ
มีชื่อตรงกับการเดินทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จากมักกะฮ์ไปสู่มัสยิดอักซอ
ไปสู่เมือง ครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าซุบฮานัลลซีอัสรอบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอมิอิลัลมัสยิดิลอักซอ
มาสอน
มหาบริสุทธิ์
ครับ
จงมีแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ทำให้การเดินทางของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อับดุฮูตรงนี้คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นบีมุฮัมมัด ครับ
ในขณะนั้น
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปในยามค่ำคืนเพียงแค่ชั่วพริบตา
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ มาชาอัลลอฮ์
จากมัสยิดฮารอมมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักซอ
มัสยิด ครับ
ไปจนกระทั่งถึง
อืม
มัสยิดอักซอ
ครับผม
อธิบายให้กับพี่น้อง
ครับ
ทราบนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าระยะทางของมักกะห์ กับมัสยิดอักซอเนี่ยมันอยู่คนละที่กันเลยนะครับ
ครับ ไกลไหมครับอาจารย์ถ้ามองเปรียบเทียบ การเดินทางยุคก่อน
การเดินทางในยุคก่อนเนี่ย
ครับผม
ไกลใช้ระยะเวลา
ใช่เป็นวันเป็นครับผมใช่
นาน นะครับเพราะว่า มันไม่มี
ครับ
สิ่งที่มันไม่มีเครื่องบินอ่ะ
เป็นพระ ใช่พาหนะมันก็อย่างนี้ก็แค่ม้า
มันไม่มีพาหนะมันไม่มีรถยนต์
นะฮะครับผม
ครับผมที่จะทำให้คนนั้นเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งด้วยกับเวลาที่รวดเร็ว
ใช่ ครับผม
แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบิน
<chuckles> ณปัจจุบันนะ
ก็ใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมง
ใช่อย่างน้อยก็มีต้องมี10
นะครับ
ชั่วโมงอ่ะ
ต้องผ่าน
อืม
ซีเรียจอร์แดนแล้วก็เข้าไปที่
ครับ อืม
ปาเลส
ครับผม
ไตน์
ครับผม
นะครับถึงจะถึงมัสยิดอัลอักซอ
อัลอักซอครับผม
นะครับ ผ่านกี่ประเทศอ่ะ
อืมครับ
แล้วถ้าเดินทางจากบ้านเราก็ยิ่งไกลเข้าไปอีก
ไหนจะต้องอาจจะต้องมีการพักเครื่อง
คือจากบ้านเราเนี่ย
ครับผม
ไปมักกะห์ ก็ประมาณ
6
8 ชั่วโมง
7-8 ชั่วโมงประมาณนั้นนะถ้าบินตรงๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ ก็ระยะเวลา ขึ้นอยู่กับพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางถ้าเป็นเรือก็นาน
อืม ใช่ครับผม <chuckles> ก็ร้อนแรม
นานเข้าไปอีกใช่ถ้าเป็นรถ
ครับผม
ก็ต้องวิ่งไปพักไป
ครับ ใช่ฮะ
นะครับการเดินทาง ก็นานแต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เห็นถือเป็นมุอญิซาต
ครับผม อืมทำผิดละ
ถือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถ
ทรงอนุมัติให้
ใช่พระองค์ทำได้
ครับผม ครับผม
พระองค์ทำได้ทุกสิ่ง
ครับ
พระองค์ให้ยานพาหนะที่ดีที่สุดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือบุรอก
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาชาอัลลอฮ์
บุรอกเนี่ย
อืมครับผม
ลักษณะของมันคือพาหนะที่มันไม่ธรรมดา
ครับผม
มันมีปีกมันมีตัวเหมือนม้าเหมือนลา
อืม ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ
บิน
บินได้
ครับผม
ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะไม่เชื่อเลยอาจารย์อบูบักรครับเราจะไม่เชื่อเลยถ้าหากว่ามันไม่มีในกุรอานในหะดีษ
อืม ครับผม ใช่นี่ไงอาสนุกิซอสนี่แหละนะครับครับ
ใช่ เพราะว่าเราใช่ไหมที่เป็นผู้ที่ศรัทธาต่อกุรอาน
ครับผม ครับ
กุรอานมาจากอัลลอฮ์
ครับ
ประทานมาให้นบีเราศรัทธาต่อนบีนบีนำกุรอานมาเราก็ศรัทธาต่อกุรอาน
ครับ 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 ครับ
ทีนี้พอกุรอานบอกไว้แบบไหนอย่างไร
ก็ทำตามนั้นเชื่อดังนั้น
อามันตุบิลละ เราเชื่อเราศรัทธา
บางเรื่องไม่ต้องขยายความซะนะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปถามว่าเฮ้ยมันจะ
ครับอย่างเรื่องบุรอกเนี่ยเป็นยังไงเราก็มาตั้งประเด็นกันจนกระทั่งบางทีเลยไป นะฮะ
ถ้า ในหะดีษไม่ได้บอกว่าบุรอกตัวนี้เนี่ย
เป็นอย่างไร
สีขาว เราก็ไม่เชื่อ
อือฮึ ครับ
ว่ามันเป็นสี
ครับผม
ขาวเราก็จะไปถามว่ามันสีอะไร
อ่า
มันจะเป็นสีแดงไหมเพราะว่าสีแดงนี่คนชอบ
<laughs> เดี๋ยวก็ <laughs> ใช่ฮะ
อาจารย์เห็นไหมครับว่าอะไรพาหนะอะไรที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ย
ครับผม ดูฉูดฉาดตาจำง่ายดูสะดุดตาประมาณนั้นครับผม
ใช่ คนจะชอบ หรือสีอื่นๆที่เราชอบก็ตามแต่ถ้า
ก็ตาม ครับผม
ในหะดีษในกุรอานไม่ได้บอก
ครับ
ถึงคุณลักษณะต่างๆเราก็จะไม่ถาม
คือไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไปเลยธงอ่ะนะครับบอกอย่างไรก็คิดไปอย่างนั้นเพราะว่าความสามารถของเราไม่ได้
ใช่ แต่ถ้าบอกมาว่า บุรอกเนี่ยสีขาว
ครับ ครับ ครับ
พอเห็นแล้วนี่สง่าผ่าเผยเลยล่ะ
อืม อัลลอฮฺอักบัรนะ
เหมือนกับเราเห็นพาหนะดีๆพาหนะหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับ สิ่งนี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เหมือนกับที่เคยได้ให้กับนบีท่านก่อนๆยุคก่อนๆเหมือนกันเหมือนกัน
อืม ยุคก่อนๆแล้วมาครับเป็นมุอญิซะห์หนึ่งในมุอญิซาตด้วยนะเรื่องของ
หนึ่งในมุอญิซาต
ครับผม
พาหนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือบุรอก
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
พอไปถึงมัสยิดอักซอ
ครับ ครับ
ท่านนบีเอาบุรอกผูกไว้กับสถานที่หรือว่าตำแหน่งเดียวกับที่
ครับผม ท่านนบี
ท่านนบีท่านก่อนๆผูกเอาไว้
ใช่ครับ อืม
อันนี้มันหมายถึงอะไรครับ
ครับ
มันหมายถึงซุนนะตุลอัมบิยะ
มาชาอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงให้เฉพาะบรรดานบีนะ
ใช่
ครับผม
กับบรรดานบีที่ถูกส่งลงมา
ครับผม
เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อัลลอฮ์จะให้ความพิเศษ
เรียกร้องไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว
ครับผม
เรียกร้องไปสู่การอยู่ในแนวทางที่เป็นอันอิสลาม
ครับ
แนวทางเดียวกับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เคยให้กับท่านนบีนูฮ์นบีมูซานบีอีซาและนบีท่านก่อนๆเรียกร้องเหมือนกันหมดเลย
อืม ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยในการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ครับ
จะเดินทางไปที่มัสยิดอักซอแล้วก็ไปพบกับท่านนบีท่านก่อนๆที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮุอักบัรครับผม
เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ย
ครับ
ความศรัทธาที่เรามีต่อผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ให้ความยิ่งใหญ่ไม่ได้ให้ความสำคัญเราก็จะไม่เชื่อแต่นี่เรารักท่านรอซูล
ครับ ครับ ครับอืม
เราเชื่อในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าการเดินทาง
ครับ
ในยามค่ำคืนเพียงชั่วพริบตาเนี่ย
ครับ
จากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง
จะสิ่งที่หนึ่งครับ
นะครับมัสยิดฮารอมไปสู่มัสยิดอักซอ
ครับผม
ซึ่งบริเวณโดยรอบของมัสยิดอักซออาจารย์ครับ
ครับครับผม
ทะเลทราย
อืม
ภูเขา
ครับ
ไม่มีน้ำ
อืมครับ
แต่มีต้นไม้ขึ้น
มาชาอัลลอฮ์นะ แต่วันนั้นที่เราดูที่ประเทศฟิลิสตินในปัจจุบันนะ
มีต้นไม้ขึ้น ใช่
ครับผม
ผลผลิตหลักของปาเลสไตน์
ครับผม
คือมะกอก
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ เรามาคั้น
ที่ถูกส่งไปยังประเทศต่างๆ
ทั่วโลกนะแล้วก็ถือว่าดีที่สุดนะ
ใช่ มะกอกเนี่ยเอา
ครับผม
มะกอก
ครับ
อาหรับเนี่ยมันจะเป็นมะกอกที่
อืมครับ
สีดำแล้วก็มีรสชาติ
ครับใช่
ที่ขมอร่อย
อร่อยมีความเป็นพิเศษของคือถ้าฟิลิสตินเนี่ยเรื่องมะกอกเนี่ยจะไปที่เป็นใช่ฮะใช่ใช่
ใช่ เอามาดองเอามาอะไรที่เป็นอาหารหลักของเขาเวลาเขาจะกินอะไรเขาก็จะมีมะกอกนี่แหละครับ
ครับผม ครับ ถือว่าขึ้นชื่อมาก
น้ำมัน
ใช่น้ำมันมะกอก
มะกอก
เอามาคั้นเอา
เอามาปรุงอาหาร
มาหีบอะนะ ครับผม
นะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีคุณค่านะครับ
ใช่ ปัจจุบันเนี่ยพูดถึงโภชนาการของ มะกอกน้ำมันมะกอกเนี่ยนะครับคุณค่าอย่างมากมายและที่พิเศษก็คือถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานด้วย
ใช่
ครับผม
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปแล้วไปถึง
ครับ
มาลาอิกะฮ์ญิบรีล
มาชาอัลลอฮ์
นำสองสิ่งมาให้
อืมครับผม
สองสิ่งนั้นคือนมกับเหล้า
อืม ครับมาเสนอให้ใช่ไหมครับ
นมกับเหล้ามาเสนอให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับผม
ท่านนบีเลือก นม
<chuckles> ครับผม
ที่จะดื่ม
อัลลอฮุอักบัร
นั่นคือฟิตเราะห์
อืมมันหมายถึงความบริสุทธิ์นะ
ความบริสุทธิ์
สีขาว
นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังจะบอกว่ามนุษย์
อืม
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่รับในสิ่งที่เป็นของมึนเมา
สิ่งต้องห้ามครับของต้องห้าม
เพราะเหล้า คือรู้ว่าดื่มไปแล้วแล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ เป็นประตูแห่งความชั่วดังที่ท่านนบีได้พูดถึงนะครับผม
แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกในการที่จะ
อืม
ดื่มนม
ครับผม
นมมีประโยชน์
ที่ใส ที่ขาวบริสุทธิ์
ใช่
ครับผม
สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์
ครับ
โดยธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเนี่ย
อืม
คือต้องเลือกในสิ่งที่มีประโยชน์
ครับผม
ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเลือกในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
สิ่ง ครับผมรู้
นอกจากคนที่ไม่มีสติเท่านั้น
คืออัลเลาะห์ให้สติปัญญาในการใคร่ครวญไง
ใช่
รู้อะไรดีอะไรไม่ดีนะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่า
ครับผม ครับ
นำสองสิ่ง
ครับ
มาให้อาจารย์เลือก
ครับ <chuckles>
อาจารย์จะเลือกอะไร
ต้องเลือกนมแหละครับ
ฮะ
เลือกนมหรืออาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่
ไม่เอานม
เครื่องดื่มที่มีประโยชน์ ด้วย
เอาสิ่งที่มีประโยชน์
เอาน้ำ
สมมุติข้าว
ข้าว
เอาไปเปรียบเทียบกับอะไร
ข้าวอาจจะไปเทียบกับพวกสาเกเหล้า
แล้วเอามาให้อาจารย์เลือกอาจารย์เลือกกินข้าวหรือ
เรา
กินสิ่งไหน
เราก็ต้องเลือกข้าวแหละเพราะมันมีประโยชน์
อาจารย์จะเลือกกินในสิ่งที่ดีหรือว่าอาจารย์จะเลือกกินในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์
ต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มันมีประโยชน์
ไอ้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคือสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ฮะครับใช่
เราจะเลือกในสิ่งที่ไม่ดีเหรอทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สติปัญญาเรามา
เพราะเราใช้สติปัญญา ตรงนี้ ตรงที่สติปัญญาของคนเลยนะฮะที่อัลเลาะห์ให้
ใช่ เราอย่าไปบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาแล้ว
อืม
ให้เราได้เลือกกินในสิ่งนี้
อืม
เพราะฉะนั้นยอมรับไปแล้วก็ทำไปแล้วก็กินไป
ครับ อืม อืม
มันจะเป็นยังไงก็ช่าง
เพราะ ก็จะบอกว่าอัลเลาะห์กำหนดไว้แล้วอันนี้ไม่ใช่เพราะนี่ไง
อันนี้ไม่ใช่
สติปัญญาที่เรา แตกต่างกับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือสติปัญญาการใคร่ครวญการพินิจพิจารณานี่แหละครับผม
เราอย่าไปเลือกตามอารมณ์ความชอบของเรา
ครับผม ครับ
บางคนชอ
อืม
บสนุกสนาน
ก็แล้วก็
ชอบครื้นเคงชอบสันทนาการ
สันทนาการตอนนี้มาแรง <chuckles>
<laughs>
คือบางทีก็บางเรื่องเนี่ยเขาจะแวะนิดนึงว่าบางทีเรื่องของสันทนาการเรื่องอะไรพวกเนี้ยที่ชอบบางทีไปเอาลากเข้าไปเรื่องที่ตัวเองต้องการไง เอานู่นเอานี่มาจริงๆอันนี้ต้องระวังต้องระวังด้วย
การเอาสิ่งที่เรานั้นมีความปรารถนามีความต้องการมันคือฮาวานัฟซูของเรามันคืออารมณ์ของเรา
ค่ะ ใช่ฮะ อืม
ความปรารถนาความใคร่ความอยาก
ครับผม ครับ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันจะถูกห้ามด้วยกับสติปัญญาของเรา
ใช่
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสลามเนี่ยนะครับ
ครับผม
พื้นฐานของอิสลามคือการรักษา
อืมครับผมอาจารย์
ทรัพย์
ครับ
รักษาร่างกาย
ครับ
สุขภาพ
ครับผม
รักษาสติปัญญา
อันนี้สำคัญนะ
สติปัญญานี่สำคัญครับ
เพราะเวลาอัลเลาะห์เอาโทษเนี่ยนี่นะสติปัญญาที่จะถูกสอบใช่ไหมมันแตกต่างกับสรรพสัตว์ทั้งหลายไงที่เขาไม่ต้องถูกสอบสวนอะไร
ใช่
ไม่ต้องแยกอะไร
อิสลามไม่ได้ อนุมัติ ในสิ่งที่มันจะทำให้
อืม
สติปัญญานั้นหลุดออกไป
หรือสิ่งบางสิ่งที่เกิดความคลุมเครือก็ตามใช่ไหม ต้องเลือกในสิ่งที่มั่นใจว่าดีไว้ก่อนนะครับอย่าเอาเรื่องอื่นเข้ามาปะปนจนกระทั่งคิดว่า
ใช่
อ่ะสิ่งนี้มันดีนะครับมีเหตุผลอื่น
คือถ้าเราไม่เอาอิสลามเป็นหลักเนี่ย
ครับผม
เราก็จะหลุดไปกับสังคม
ใช่
เพราะว่าสังคมไม่ได้ห้าม
ครับก็ถือเป็นเรื่องปกติครับผม
สังคมไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้อนุมัติผมยกตัวอย่างให้อาจารย์ได้เห็น
ครับ ครับผม
เรื่องของซินา
อืม
เรื่องของความใคร่เรื่องของเพศเนี่ย
ครับผม
มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องห้ามเลยนะ
ครับ
มันเป็น ความรู้สึกของหญิงชายที่
อืมเจอกัน
มีความรักร่วมกัน
ใช่ครับแต่ทำกันให้มันถูกต้องล่ะ
ไม่ใช่กำลังจะบอกกับอาจารย์ว่าการทำซินา
ครับผม
ถ้าหากว่าพ่อไปทำซินากับลูก
อืมนี่มา
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะลูกก็เป็นผู้หญิงพ่อก็เป็นผู้ชาย
ครับ ครับ ครับผม
อาจารย์ว่าผลเสียมันคืออะไร
อืมครับมันผิดอย่างมากนะครับอาจารย์
ผิดไม่ผิด
ครับมันผิดไปแล้ว
อันนี้ อาจารย์บอกว่ามันผิดอาจจะผิดทางด้านวัฒนธรรม
ครับผม ศีลธรรม
ศีลธรรมเพราะว่าพ่อกับลูก
ครับ ครับผม
อาจารย์ลองดู การที่หญิงชายมีอะไรกันแล้วเกิดการตั้งท้อง
อืม ครับ ครับ ครับอืม
ลูกออกมาถ้าหากว่าเป็นพ่อกับลูกแล้วทำซีนากันจนท้อง
ครับ ครับ
ลูกที่เกิดจากลูกจะเรียกพ่อว่ายังไง
อืม โอ้มันเป็นการยากมากอาจารย์
อาจารย์
มันหาชื่อไม่ถูกอ่ะอาจารย์ใช่ไหมโดยประมาณ
อาจารย์จะเรียกอะไร
มันก็ซีนาซ้อนซีนาแหละครับอาจารย์ โดยประมาณนั้นผมคิดว่าประมาณนั้นแล้วกัน
แล้วลูกหลานที่จะสืบทอดออกมา
อืม อืม
จะเป็นยังไงอ่ะ
จะไปบอกใครก็ได้ ใช่ไหม
อาจารย์เห็นภาพไหมฮะว่า
ครับผม
อิสลามห้ามการทำซินา
ครับผม
ด้วยเหตุนี้เพราะว่ามันจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีแบบนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
อิสลามจึงห้าม
ครับผม
เรื่องของเหล้าเรื่องของสิ่งมึนเมาอิสลามห้ามเพราะว่าถ้าหากว่าดื่มไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันทำอะไรก็ได้
คือก็อย่างที่ท่านนบีพูดถึงว่ามันเป็นประตูแห่งความชั่วนั่นแหละ
อุมมุลคอบาอิส
มันทำอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ดื่มเหล้าเนี่ยทำให้สติปัญญามันหายไปใช่ไหมอาจารย์
แต่ในสังคมโลกเขาบอกเป็นเรื่องปกตินะ
มันคือสังคมยอมรับไงแต่อิสลามน่ะ
ครับ ไม่ยอมรับในสิ่งนี้
อิสลามมาครอบตรงที่
อืมอืม
พอมันดื่มไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันเกิดความเสียหาย
ใช่ตัวเองสังคม
มันไปทำซีนาก็ได้
ทำอะไรก็ได้อะ
มันไปลักจี้ชิงปล้นอะไรก็ได้
อืมครับผม
มันไปทะเลาะเบาะแว้งจนเกิดการฆ่ากันตายเห็นไหมครับมันมีไหม
เพราะอะไรเพราะมันขา ดสติไง
มันขาดสติมันทำให้ยะซีลุลอัก
ครับผม อืมครับผม
สติปัญญาที่มีอยู่เนี่ยมันหายไป
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
อิสลามจึงมาห้ามที่ต้นเหตุ
ครับ
ไม่ได้ห้ามที่ปลายเหตุเลยนะ
สาเหตุ การห้ามนั่นคือ
ไม่ได้ห้ามว่า
อย่านะไม่ใช่ฮะไม่ใช่
อย่าไปทำซินานะ ไม่ได้ห้ามว่าอย่าไปฆ่านะ
ครับ
ไม่ได้ห้ามว่าอย่าไปลัก จี้ชิงปล้นนะแต่ว่าห้ามที่จะทำให้เสียสติแล้วก็ไปทำซินา
อืม ครับ ครับ อืมเพราะว่าอันนี้เป็นสาเหตุ
ไปเกิดทำซินาไปเกิด
มันเรียกว่าเป็นต้นน้ำอ่ะ
ลักขโมยไปทะเลาะเบาะแว้ง
ครับผม
แล้วอิสลามมันผิดตรงไหนอ่ะ
ครับผม อืมก็ผิดที่ว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่สังคมเขาทำกัน ในความผิดมีแค่นั้นความผิดที่สังคมโลกเขาคิดว่าอิสลามไม่ทันสมัยล้าสมัยไม่เป็นไปตามกระบวนการของโลก
แล้วทุกวันนี้คุณกำลังจะบอกว่า เราจะก้าวไปสู่สังคมที่เจริญ
ครับ
มันเจริญตรงไหนมันย้อนกลับไปที่ยุคยาฮิลียะห์ต่างหาก
อาจารย์ ใช่ครับผม
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ายุคยาฮิลียะห์ก็ทำยังไง
โอ้โห ยุคมืดของท่านนบีเนี่ยนะครับเล่าเป็นเรื่องปกตินะ ผู้หญิง เป็นเรื่องเป็นของเล่นเป็นการ
สุรานารี
ครับชาวอาหรับเนี่ยเรียกว่ากินเหล้ากันเป็นนิจสินเลยนะเด็กตื่นลืมตาตื่นขึ้นมาก็รู้จักเหล้าแล้ว
ชอบมาก ใช่
นะครับทั้งอาหรับทั้ง ในมะดีนะห์หรือในมักกะฮ์ก็ตามในยุคนั้นแต่พอท่านนบีอัลลอฮ์ทรงโองการในเรื่องของเหล้าเนี่ย ทุกคนทิ้งหมด
ทีนี้ เรากำลังจะเจริญ
ใช่
หรือว่าเรากำลังจะย้อนยุค
เรากำลังจะพาสังคมตกต่ำไปนะครับน่าสนใจ
เรากำลัง จะไปทางไหน
ครับผมนะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพบกับช่วงที่ 2นะครับกับเดี๋ยวทีมรับอรุณกับอาจารย์นลีสมบูรณ์นะครับสักครู่เดียวครับผม
นะครับ อายากุมุลลอฮ์ บารักัลลอฮุฟี
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.